ไปเลยข้าวนะครับ ข่าวสำคัญกันก่อนนะไปเลยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงมาโปรดเกล้าพระราชทานผ้ากฐินพระราชทานนะครับให้แก่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพังงานะครับนาถวายแก่พระสงฆ์ที่จำพรรษาทวนไกรมาศณวัดประชุมอยู่ที่พระอารามหลวงครับ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอรรถพลไกรศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพังงานะครับเชิญผ้ากฐินพระราชทานถวายแด่พระสงฆ์จำพรรษาทวนไกรมาศณวัดประทุมโยที่พระอารามหลวงตำบลท้ายช้างอำเภอเมืองจังหวัดพังงาโดยมีนายไกรรัตน์เพชรยวนรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะครับว่าที่ร้อยตรีกิติภพรอดดอนรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาส่วนราชการหน่วยที่เกี่ยวข้องประชาชนประชาชนนะครับเข้าร่วมพิธีถวายปัจจัยบำรุงและบูรณะพระอารามหลวงรวมทั้งสิ้นเนี่ยหนึ่งล้านสองแสนกว่าบาทนะครับพร้อมทั้งมอบทุนการศึกษาสองทุนทุนละ หนึ่งหมื่น บาทให้กับวิทยาลัยเทคนิคพังงาและโรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายนครับ
ซึ่งกฐินพระราชทานค่ะเป็นผ้ากฐินพระราชทานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานผ้าพระกฐินและเครื่องกฐินแก่พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารส่วนราชการหน่วยงานสมาคมหรือว่าเอกชนไปทอดถวายยังพระอารามหลวงต่างๆทั่วประเทศค่ะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจะส่งเสริมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไปตลอดจนเป็นการสร้างความสามัคคีในหมู่คณะสงฆ์และอนุเคราะห์ภิกษุผู้ทรงคุณนะคะที่มีจีวรชำรุดอีกด้วยนะคะอ่าอันนี้ก็เป็น
กฐินพระราชทาน
กฐินพระราชทานนั่นเองนะคะ
นะครับ